ผมพยายามจะศึกษาเรื่องคุณสมบัติของของที่จะเอามาใช้ ว่ามีคุณสมบัติเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของเราหรือเปล่า ดังนั้นเราจะเลือกสิ่งที่ผู้บริโภคหรือลูกค้าเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาต้องการให้ดีที่สุด ผมชื่อเต้ยนะครับ กษิภัท สงวนดีกุล เริ่มเข้ามาวงการอสังหาเนี่ยถ้านับจนถึงวันนี้ก็ประมาณสักขึ้นปีที่ห้า โครงการนี้ชื่อโครงการบ้านเราบ่อวิน โครงการนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว ห้าสิบสาม ยูนิต แล้วก็บ้านแฝด ยี่สิบ ยูนิต โครงการนี้มีจุดเด่นก็คือมาตรฐานของวัสดุก็เริ่มตั้งแต่โครงสร้างเลย หลังคา แผ่นพื้น โดยเฉพาะแผ่นพื้นเนี่ยทุกหลังในโครงการนี้นะครับ เราได้ใช้แผ่นพื้นของ CPAC Hollow Core No Topping ทั้ง เจ็ดสิบสาม หลัง เหตุผลอันดับแรกก่อนเลยก็คือเรื่องเวลา สิบ หลังเนี่ย CPAC Hollow Core No Topping เนี่ยนะครับใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยแค่วันเดียว ถ้าเป็น สิบ หลังใช้ระบบเดิมเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบห้า วัน อันดับที่สองก็คือการรับน้ำหนัก ซึ่งรับน้ำหนักเนี่ยได้มากกว่าเมื่อเทียบกับระบบเดิม สามเนี่ยความสะอาดของโครงการ สุดท้ายก็คือเรื่องราคาเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพสำหรับผมแล้วผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมเหตุสมผล เราก็เลยตัดสินใจที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ CPAC Hollow Core No Topping เนี่ยกับโครงการบ้านเราบ่อวินทั้งโครงการ ปัญหาในอดีตที่เราเคยเจอมาเนี่ยมันถูกแก้ไข ถ้าเป็นระบบเดิมที่ต้องวางแผ่นพื้นแล้วก็มาเทท็อปปิ้งอีก ต้องคุยกับหลายหน่วยงานขั้นตอนเยอะ ตรงเนี้ยแก้ปัญหาได้ มันมาชิ้นเดียวเลย หนาสิบเซนเลย สามารถที่จะปูกระเบื้องได้ทันที ที่สำคัญที่สุดหน้าฝนถ้าเป็นทำแบบเดิม ฝนตกวางแผ่นพื้นปูท็อปปิ้งก็ทำไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของ CPAC Hollow Core เลย
วันที่เขาจะมาลงแผ่น เราต้องเตรียมพื้นที่เตรียมหน้างาน วางระดับเซตคานให้เขาให้เรียบร้อย แล้วก็นัดทีมของ CPAC มาดูอีกรอบนึง พอมาดูเสร็จ CPAC เขาบอกโอเคผ่าน ก็นัดวันเขาก็จะมาลง แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรแล้ว ปล่อยทีมงาน CPAC เขาจัดการได้เลยครับโอ้ยสะดวกมากเลย แล้วก็งานออกมาดี เรื่องร้าวไม่มี ผมขึ้นบ้านมาทั้งหมดจะ สามสิบ หลังแล้ว ยังไม่เจอปัญหาเรื่องร้าว มีทีมงาน test แผ่น test อะไรมา test ให้ตลอด งานเก่าๆที่ผ่านมา พี่ต้องไปดูหน้างานทุกวัน คือต้องลงทุกชั่วโมง อันนี้พี่ไม่ต้องไปดูอะไร พี่เข้าไปดูหน้างานตอนเช้าเสร็จพี่กลับมานั่งที่ออฟฟิศ ส่วนตัวพี่นะ ถ้าพี่ทำบ้านพี่ก็จะใช้ตัวนี้ รับประกันได้เลยว่าชอบ
ปัญหาที่เจอยังไม่มีเลย มีแต่ลดปัญหาลง มันเป็น solution มันเป็น one stop service ทุกคน happy หมด ผมก็ต้องขอบคุณทีมงาน CPAC ที่เอาสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีมาตรฐานมาให้กับพวกผมเนี่ยได้ใช้นะครับผม